สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับ ขณะนี้เรากำลังจอด รถยนต์ของเราที่ใช้เดินทางมายังพื้นที่ของอำเภอเมืองปาน เรากำลังมาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งครับ ตำบลเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับเป็นการดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาลำปางเขตที่สาม กระทรวงศึกษาธิการครับ ปัญหาที่ผ่านมาโดยรวมนั้นทางด้านกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์เป็นวาระของกระทรวงศึกษาธิการเลยก็คือเรื่องการปรับยุบรวมโรงเรียนในพื้นที่ชนบทห่างไกล หรือถ้าจะเรียกภาษาเข้าใจง่ายๆคือโรงเรียนขนาดเล็กครับโรงเรียนประชาบาลนั่นเอง แต่เป็นปัญหาผลกระทบ ที่โรงเรียนประชาบาลในเขตพื้นที่ชนบทนั้นเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาแบบยั่งยืนก็คือการพัฒนาแบบทฤษฎีแบบบวรครับบ้านวัดและโรงเรียน โดยกระทรวงศึกษาธิการอาจจะมองข้อปัญหาเรื่องรายละเอียดตกผลึกตรงนี้ ไม่ ท่องแท้เท่าใดนักครับก็จะใช้เกณฑ์ในเชิงปริมาณว่าโรงเรียนประชาบาลแห่งใดนั้นมีจำนวนเด็กนักเรียนลดน้อยลงไป ไม่ถึงร้อยคนก็ดีเนี่ยก็จะให้โรงเรียนนั้นไปยุบรวมกับโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่เพื่อจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและประหยัดในเรื่องอัตรา ค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนของบุคลากรทางด้านการศึกษาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งแห่งนี้โดยการนำของผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่และผู้นำทางจิตวิญญาณก็คือพระเดชพระคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเป็นพระนักพัฒนาเป็นพระที่มองการไกลว่า ถ้าหากการพัฒนาความเป็น partnership ระหว่างโรงเรียนกับวัด ขาดไปเสียแล้วนี่ก็จะทำให้ชุมชนไม่เกิดความเข้มแข็งครับชุมชนเกิดความอ่อนแอ ก็เลยมีการเดินรณรงค์จากพื้นที่จังหวัดนครลำปางสู่สวนโมกจังหวัดสุราษฎร์ธานีระยะทางประมาณ สองพัน กิโลเมตรเลยทีเดียวครับก็ตอนนี้ทำให้กระแสสังคม ได้รับความเอาใจใส่ว่า โรงเรียนขนาดเล็กหรือโรงเรียนประชาบาลนั้นยังมีความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนหรือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนห่างไกลครับคือการพัฒนาแบบยั่งยืนนั่นเองครับ Sustainable Development ครับ และทราบข่าวว่าหลังจากที่ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยได้ เดินรณรงค์เดินเพื่อแสดงเป็น สัญลักษณ์ว่า อยากจะ ขอเมตตาขอบิณฑบาตจากคณะกรรมการของกระทรวงศึกษาธิการหรือผู้มีอำนาจของระดับจังหวัดได้ชะลอการยุบรวมของเรียนประชาบาลบ้านทุ่งโป่งแห่งนี้ยังไม่ให้ไปรวมกับโรงเรียนขนาดใหญ่ที่อาจจะส่งผลกระทบให้ผู้ปกครองได้เพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นและ เด็กนักเรียนก็จะต้อง ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชุมชนทำให้เกิดความเสี่ยงในการเดินท่าเดินทางครับขณะนี้ทราบข่าวจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ ประชุมกับคณะผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สามนั้น ให้ชะลอการยุบรวมโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งไว้ก่อน อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกส่วนหนึ่งครับที่เราจะมีหนทางในการที่จะปรับเพื่อจะมีการแก้ไข ปัญหาให้มีความมาตรฐานยิ่งขึ้น และว่าจะมีแนวทางใดบ้างครับ ในฐานะผมเองอาจารย์สงค์มิ่งเชื้ออยู่ในแวดวงของนักการศึกษาคนหนึ่ง เป็นนักการศึกษาที่ ติดดิน เป็นนักการศึกษาที่วิเคราะห์ในพื้นที่ชนบทครับ เคยทำงานทางด้าน ซี ดี Worker มาเป็นเวลานานพอสมควรก็เข้าใจปัญหาว่า ในพื้นที่ชนบทนั้น งานทางด้านวิชาการที่ผ่านมานั้นเขาก็ต้องอาศัย จากครูบาอาจารย์บุคลากรการศึกษาเป็นพี่เลี้ยง เป็นผู้ที่ให้ความรู้วิชาการสำหรับพระคุณเจ้าที่จำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆ ก็จะมีการอบรมคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรมให้คนนั้นเป็นคนดีเป็นคนที่เสียสละผลประโยชน์ ตนเองเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทฤษฎีแบบบวรนั้นเรายังสามารถมาปรับใช้ในการพัฒนาพื้นที่ของจังหวัดนครลำปางได้ทั้ง สิบสาม อำเภอ สมกับที่ผู้ว่าณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมตักคณะ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดท่านนายอำเภอทั้ง สิบสาม อำเภอสามารถจะมาปรับใช้ได้ครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์สงค์มิ่งเชื้อครับได้รับการสนับสนุนรายการจากผู้บริหารร้านไทยทอยที่ จำหน่ายสินค้าทุกประเภทถนนเลี่ยงเมืองทางไปมหาลัยราชภัฏลำปางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับสำหรับสกู๊ปพิเศษเรื่องการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ชนบทยาวยังไงรายการโฟกัสที่ลำปางขอความเมตตาขอความได้รับเกียรติจากท่านได้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกระบวนการเรียนรู้ เรื่องการศึกษาของชนบทไทยต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ